สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์มาอยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะคะคือวิวนะคะวิวภูเขานะคะเป็นวิวเงินล้านนะคะ เป็นบรรยากาศเงินล้านนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเมย์จะหมุนให้ทุกท่านนะคะดูรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะ คอยพบนะคะที่ดินแบ่งขายวิวเงินล้านนะคะเร็วๆนี้นะคะ ติดตามนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมลาไปกับวิวเงินล้านนะคะสวัสดีค่ะ